สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ฮะเราก็จะมารีวิวนะครับผมเขาเรียกว่าแพ็คบัดดี้สุดคุ้มนั่นเอง นะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าเราทำภารกิจครบ 10 ภารกิจแล้วเนี่ยคือภารกิจใดก็ช่างเนี่ยนะครับผมเราก็ จะมีโอกาสที่จะสามารถซื้อแพ็คบัดดี้สุดคุ้มได้ในราคา 100 บาทนั่นเองนะครับผมในส่วนของที่ได้นั้น ก็จะมีลุ้นบวก 5 นะครับผม 1 ใบก็จะมี PDC ใช่ไหม 24 HW 23 UCL นะครับผมก็ แล้วก็ใบนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ลุ้น 24 TOTY ด้วยนะฮะสำหรับใบนี้นะครับผมแล้วก็ เราจะได้เงินอีก 10,000M นะครับผมแล้วก็บัตรเอาไว้รับนักเตะนะ 30% นะครับแล้วก็ มีอะไรอันนี้กันแตกปะ น่าจะใช่นะครับผมสำหรับใครที่ทำครบ 10 ภารกิจแล้วอยากแลกซื้อก็จัดได้เลยนะครับในส่วนของ ID นี้นะครับผมเราทำครบ 10 ภารกิจแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันเลยครับ เรารับของรางวัลมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับก็จะได้ 10,000M นะครับผมเดี๋ยวก็เปิดไปก่อนนะฮะได้ 10,000M แน่นอน นะครับผมส่วนแพ็คนะครับก็จะได้ตามนี้เลย นะครับผมสุ่มได้รับนักเตะ1คน OVR 105 นะครับผมเป็นนี้การันตีบวก 5 นะครับ แล้วก็ใบนี้อีกนะครับที่การันตีบวก 5 เนาะ แล้วก็ส่วน 2 ใบนี้ก็มาลุ้นเอานะครับใครเปิดได้ตัวดีก็ดีไปนะฮะเราก็ใส่เลยละกัน นะครับผมสำหรับใบนี้นะฮะเราไม่คาดหวังอยู่แล้ว นะครับถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง นะครับถ้าเราไม่ผิดหวังเราก็จะดีนะครับก็ไม่เป็นไรฮะใบนี้นะครับ23 UCL ทีม PSV นั่นเองนะครับ มาถึงใบต่อไปนะครับใบนี้ก็ 23 UCL เหมือนกัน นะครับผม เอาไปหน่อยเอาหน่อยนะฮะเผื่อเปิดได้ใครมาบึ้มบั้มซัมเบ้ แต่ก็ไม่บึ้มเบ้ซัมบั้มนะฮะสงสัยอยากให้ทำ Full PSV นะครับสงสัยนะครับ Full PSV 23 UCL นะครับผมนี่ฮะไฮไลท์มันอยู่ที่2ใบนี้แหละครับนะครับ คือถ้า เราเปิดได้ตัวมาแบบ บวก 5 นะเป็นพวกแบบ ตัวใช้งานสักตัวหนึ่งเนี่ย มันก็ผมว่าบึ้มบั้มซัมเบ้นะสบราเก้สบรากึอยู่ แล้วเราก็จะสบรากึสบรากะ พอเราสบรากะสบราโกะแล้วเราก็กดมั่วไปเลยนะฮะพอเราสบราโกะสบรากึนี่ขอมีไฟพุ่งพอนะครับอุ้ยไฟพุ่งอยู่สเปนเซนเตอร์แบ็กมาดริดใคร นาโชเฟอร์นันเดสกับคุณผู้ชมทางบ้าน โอ้โหไม่เป็นพวกลูดิเกอร์ให้หน่อยวะ แต่ลูดิเกอร์ไม่ได้อยู่สเปนนี่หวะเนาะใช่ไหม ไม่เป็นไรฮะก็ผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับแพ็คบัดดี้นะ หรือเปล่า นะครับมันการันตีบวก5ถ้าเกิดเราเปิดได้ตัวที่มันทีมที่มันยังเข้ารอบอยู่มันก็น่าลุ้นนะครับ ขอพวกแบบ คิมมินแจอะไรอย่างงี้ได้ไหม23 UCL อ่ะ นะฮะมันจะเป็นพระคุณที่3งดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยนะครับเอาแล้วใบนี้เป็นปีอะไรฟึบมาเฮ้ย DC เฮ้ยไฟพุ่งอังกฤษโอ้โหนึกว่ากองหน้าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหลุ้นให้เป็นแบบ แฮร์รี่คงแฮร์รี่เคนน่ะคุณผู้ชมทางบ้าน
Okay.
แม่ไปได้ไดเออร์ซะแล้วไง โอ้โหแต่การ์ดมันสวยนะการ์ด DC อ่ะผมโคตรชอบเลย การ์ดสวยมากนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมและเราก็ ไปซื้อแพ็คนี้มาฮะสำหรับแพ็ค มัทเทอูดนะครับ แพ็คโลท่ามัทเทอูด นะครับแพ็คละ9บาทนะครับ9 3 27จำกัด1 ID นะครับ1 ID นะครับต่อ3แพ็คนะก็จะเท่ากับว่าตีเป็นเงินจริงก็27บาทแค่นั้น นะครับเราก็มีโอกาสได้ลุ้น โลท่าแมทเทอูดบวก5นะครับเป็นปีไอคอนนะ แหม ขอสักใบแบบเจ๋งๆวะนะ ใน3ใบเนี่ยมันต้องมีแบบเจ๋งๆบ้างแหละนะครับกด3ไปเลยละกัน นะครับกด3ไปเลยนะฮะโอ้โหได้เงินแล้วก็ จะรั่ว โอ้ยทำไมเงินมันมารัวๆเลยอ่ะ โอ้โหแล้วก็ได้ DC OVR บวก8มันคือใครก็ต้องเป็นมัทเทอูดถูกปะ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้เราก็มันก็ควรเป็นมัทเทอูดอ้าวไม่ใช่ เป็นเจมส์วอร์ดพริ้วอ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับแพ็คบัดดี้บัดใจของเรา นะครับผมก็จะได้เงินมา 10,000M นะครับในการการันตีเนาะแล้วก็ เป็นการการันตีการ์ดบวก5นะครับ2ใบนะครับซึ่งก็ไปสุ่มปีเอาซึ่งผมก็ได้มาเป็น นาโชเฟอร์นันเดสนะครับตัวนี้ 23 UCL นะครับ เป็นเงินก็ 25,000M นะครับถ้าเกิด เข้ารอบไปอีกก็มีลุ้นอยู่นะครับสำหรับนาโชนะครับแล้วก็เปิดได้เป็น เอริกไดเออร์นะครับ ปีนี้ก็น่าเล่นอยู่ นะครับไดเออร์ PDC บวก5นะครับไดเออร์ นะครับผมก็ รวมๆแล้วก็ได้เงินมาประมาณ 40,000M รวมกับ อีก 10,000M ที่เป็นเงิน M ล้วนมาก็เป็นได้ 50,000 ก็อาจจะคุ้มมะสำหรับ100 บาท ก็อาจจะเท่าทุนมั้ง นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ